สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน ผมตาเอปากคลองนะครับ คลิปนี้มากูอวนสามชั้นนะครับ อวนกุ้งเหมือนเดิมนะครับทุกคน อวนหนึ่งกอง เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าเช้านี้เราจะได้อะไรกันบ้าง เราวางไว้ตั้งแต่ตีห้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันเลยนะครับ มาแล้ววันนี้ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับทุกคน มีลมนะครับ แต่ไม่แรงมาก บรรยากาศยามเช้านะครับทุกคน หกโมงครับตอนนี้ มีเรือวางอยู่หลายลำนะครับ เช้านี้ทุกคน เรือวางหลายลำอยู่ วู้ อุ้ยทุกคน อันนี้เขาเรียกหูแพ้นะครับเนี่ยยกขึ้นมานี่ติดเลยตัวหนึ่งนี่ทุกคนนะครับ ยกปุ๊บติดปั๊บตัวหนึ่ง แต่นี่หูแพ้นะครับ เนี่ยเนี่ยหูแพ้เลย แต่ว่าไม่รู้จะมีอีกเปล่า ได้ตัวหนึ่งแล้วนี่ยกยกปุ๊บได้ปั๊บนี่นะครับ ป้าโคก โคกโครก เช้านี้ก็มีเรืออยู่หลายลำเลยนะครับทุกคน ไม่รู้เขาทำอะไรกัน ล้อมปลาหรือว่าลอยกุ้งก็ไม่รู้ มีเรือล้อมปลาด้วย ลอยกุ้งด้วย อ่ามาอีกแล้วตัวหนึ่งแล้วครับ นี่ นึกว่าติดหูแพ้แล้วจะเงียบยาวๆอ๋อยังได้ตัวหนึ่ง เช้านี้อากาศดีนะครับทุกคนลมไม่แรงเท่าไหร่อะ กำลังดีเลย อากาศเย็นๆกำลังดีครับ อากาศดีมากเช้านี้ ครับหนึ่งตัว อ้าวมาแล้วตัวที่สามนี่สวยๆเลยตัวที่สาม เพิ่งได้สามตัวเองนะครับทุกคน นี่ สวยๆเลยครับ <laughs> ได้สามตัว น้อยกันนะ ไม่ไหวไม่ไหว
ปล่อยได้ไหมล่ะ
หวนปูก็โจ ใครเขาอะ ปล่อยตั้งแต่ ตีห้า ฮะ โจได้อะ ล่ะ ได้ปลาดุกอะ
ตาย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 นี่ ฮะ
ของโจเหรอ ปลาว่าสำคัญน่ะเหรอ ฮะ สาม โอ้มาอีกแล้วนี่ตัวที่สี่นะครับทุกคน โอ้ไซส์สวยอยู่แต่น้อยเกิน ไม่เป็นไรครับตุนเอาไว้กินปีใหม่ ตุนไว้เรื่อยๆกว่าจะถึงปีใหม่ก็น่าจะได้สองสามโลอยู่นะทุกคนตุนไว้เรื่อยๆแช่ แช่ฟิตไว้ โอ้ตัวสวยๆอยู่แต่ว่าน้อยก็นะ นี่นะครับ ตัวที่สี่ของเรา อ้าวมาอีกแล้ว หนึ่งตัว นี่ น่ากินนะครับทุกคนตัวใหญ่ดีเกิน สดดีเกินน่ากินมากแต่อดใจไว้ก่อนเอาไว้รอกินปีใหม่ครับ เดี๋ยวไปแช่ฟิตรวมๆกัน แช่ฟิตไว้ก่อน โอ้มาอีกแล้วไซส์สวยๆเลยตัวที่หก นี่ ตัวใหญ่ดีครับ แต่มันน้อยก็นะทุกคน ถ้าได้กองละสักยี่สิบตัวเองพอ ถ้ายี่สิบตัวได้ครับไส้เนี้ย ฮะ ได้หกตัว หกตัว เอ้า มาอีกตัวแล้ว อันนี้ประจวดหัวป้านนะครับทุกคน แต่ตัวนี้ตายแล้ว หัวป้านก็ทำปลาเค็มอร่อยเหมือนกันนะครับ แต่ต้องตัวใหญ่ๆหน่อย ลื่นแล้วกัน โอ้เนาะ ออก หารูกัน ตัวนี้มันตายแล้วนะครับทุกคนไม่งั้นผมก็จะปล่อยเนี่ยมันตายแล้ว อ่ามาอีกตัวแล้วนี่ นี่นะครับ หนานี่ไม่ใช่นากุ้งนะครับ ทุกคนมันก็เลยไม่ค่อยจะมีมีนะครับ แต่มันมีน้อย แค่พอกินนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ขายส่วนใหญ่จะได้กิน แต่ก็ยังดีครับที่ยังหาทำกับข้าวได้ แพงนะครับหนานี่กุ้งหายากแล้วก็แพงด้วย กุ้งธรรมชาตินะครับ แพงแต่กุ้งเลี้ยงผมไม่รู้ว่าราคาเป็นยังไง แต่กุ้งธรรมชาติ แพงครับที่บ้านผมหายากเลย ไม่ค่อยมีใครได้ มีเท่าไหร่เขาก็เอาหมดนะครับ กุ้งมีแต่ไม่พอขาย ได้น้อย อ่ามาอีกแล้วหนึ่งตัวโอ้ ตัวนี้โดนปลาตอดอีกแล้ว นี่นะครับ ปลานี่มันไวจริงๆเลยนะครับทุกคนกุ้งติดแป๊บเดียวนี่มันกิน มันกินตากุ้งไปเลยอะ ถ้าเผลอถ้าอีกแป๊บนึงอะมันกินหมดอะทั้งตัวเลย โอ้ยประจวดหัวแหลม จวดหัวแหลมนะครับ นี่นะครับประจวดหัวแหลม ทำปลาเค็ม อร่อยนะครับ แพงด้วยนะครับ แต่เมื่อแต่ตัวที่ผมได้เมื่อกี้ตัวมันเล็กไปหน่อย ถ้าตัวใหญ่จะราคาแพงครับ ตัวใหญ่กิโลหลายบาททำปลาเค็มนะครับ โอ้แฟนอยู่ หัวสุดท้ายแล้วครับทุกคน อุ้ยมาอีกหนึ่งตัวนี่ โอ้ยปลานี่มันไวจริงเลยมันกินลูกมันกินตากุ้งไปอีกแล้ว ถ้าช้ากว่านี้สัก สิบนาทีนะครับผมว่ากุ้งตัวนี้ก็น่าจะหมด น่าจะเหลือแต่เปลือก นี่นะครับมันกิน ปลาแอดมันกินตาไป กั้งหนึ่งตัวกุ้งหนึ่งตัวกดกุ้งก่อน โอ้ยดูดิปลาแอดกินตาหมดเลยนะครับกุ้ง ไม่มีตาเลยปลาแอดกินหมด นี่นะครับ ติดกั้งด้วยนะครับหนึ่งตัว กดกั้งก่อน นี่กั้งนะครับ กั้งทะเลกั้งเหล็กนะครับไม่รู้เขาเรียกว่ากั้งอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ผมเรียกกั้งเหล็กนั่นแหละ เพราะว่ามันตัวเหล็กนะครับถ้าเป็นกั้งใหญ่มันจะตัวใหญ่กว่านี้ กั้งใหญ่มันจะอยู่น้ำลึกนะครับมันน้ำตื้นๆนี่มันไม่มี ตื้นๆจะมีแต่กั้งตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ อุ้ย มายังไงอุ้ย นี่ครับทุกคนอย่างใหญ่ เหมือนเมื่อวานเลยอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ ติดท้าย โอ้ นี่ ไส้นี่น่าจะ น่าจะประมาณสี่ร้อยห้าร้อยเลยมั้งครับเนี่ยไส้เนี่ย กิโลสี่ห้าร้อยเลยมั้งครับเนี่ย ตัวใหญ่ต้องใช้เวลาหน่อยครับทุกคนกดไม่ค่อยออก นี่โอ้ยังใหญ่ นี่นะครับ นี่โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ กิโลสี่ห้าร้อยนะครับตัวเนี้ย ถ้าไปอยู่ในตลาดนะครับสี่ห้าร้อย หมดแล้วครับแหมมาติดตัวใหญ่พอดีอวนกับหมด มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้ กี่ตัว มันน้อยครับทุกคนผมวางทีเดียวพอละ เดี๋ยวให้มันได้มากกว่านี้เราก็จะวางซ้ำไปเรื่อยๆนะครับแต่อันนี้มันได้อันนี้มันน้อยเกินไปครับ ทีเดียวพอ มามามาดูผลงานกันนะครับ นี่ผลงานของเรานะครับเช้านี้ อวนวางอวนกุ้งอวนสามชั้นนะครับอวนกองหนึ่ง นี่กูทีเดียวนะครับ วางตอนตีห้ากูตอนเช้านะครับได้นี่เท่านี้ กี่ตัวเนี่ย อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดตัวนะครับทุกคนแต่ว่าไส้สวยอยู่ครับนี่ มีตัวสวยอยู่ ไส้สวยอยู่หลายตัวเลยครับทุกคนนี่ใหญ่อยู่ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่โลสี่ห้าร้อยนะครับถ้าอยู่ในตลาดนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวผมเอาไว้กิน เอาไว้สมทบกับเมื่อวานด้วย ผมวางมาสามวันละวันนี้วันที่สามละสมทบกันน่าจะได้กิโลละได้กิโลนึงได้แล้วครับกุ้งมันตัวใหญ่นะมันหนักจะได้เป็นกิโลละ เอาไว้กินปีใหม่ กับญาติพี่น้องนะครับ นี่ แล้วก็ปลาด้วย ปลาได้ไม่กี่ตัว กุ้งมันน้อยจริงครับแต่ปลาก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับปลดง่ายอยู่ ในแค่นี้นะครับ หากใครชอบคลิปวิดีโอประมงพื้นบ้านนะครับหาอยู่หากินริมฝั่งนะครับ วางลอบมั่ง วางกุ้งมั่งถงปลามั่งตกปลามั่งนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตาเอ๊ะปากคลองนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ